ดูแลดวงตาวันละ 40 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนจะมาตอบคำถามจากคุณลูกค้าจากทางบ้านนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ หลังจากที่ได้สั่งดีคอนแทคกับเจี๊ยบไปนะคะ แล้วทานดีคอนแทคต่อเนื่องแล้ว 1 เดือนนะคะ จากอาการสายตาที่พลาดที่มัวมองไม่ชัด แพ้แสงน้ำตาไหลเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะคะ กลับมามองได้ชัด เป็นปกติสามารถหยุดทานได้เลย หรือจะทานบำรุงป้องกันวันละ 1 เม็ดนะคะ 1 กล่องก็จะทานได้ 1 เดือนทำไมต้องทานต่อและทำไมไม่หยุดเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสายตาเราใช้งานทุกวันก็เกิดความเสื่อมขึ้นทุกวัน ไม่ต้องกังวลนะคะว่าทานต่อเนื่องนะคะ ว่าจะไปตกค้างที่ตับที่ไตนะคะ ตรงนี้เป็นกลุ่มวิตามินอาหารเสริมนะคะ และทำไมเป็นกลุ่มวิตามินอาหารเสริมทำไมทานเข้าไปแล้วทำไมฟื้นฟูดวงตาได้ดี เพราะว่า เป็นสารสกัดนะคะที่ช่วยดูแลฟื้นฟูเกี่ยวกับดวงตาโดยตรงนะคะ และเป็นสารสกัดสูตรเข้มข้นนะคะ ทานแล้วเห็นผลเร็วมองชัดขึ้นนะคะสำหรับใครที่มีอาการสายตาพร่ามัวนะคะ ก็แนะนำนะคะก็อยากให้ดูแลดวงตาของเราอย่างต่อเนื่องนะคะ ทานเพื่อป้องกันนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้อาการกลับมาเป็นอีกนะคะ แนะนำนะคะ ทานวันละ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ จะเลือกเป็นหลังอาหารเช้าหรือก่อนนอนก็ได้นะคะ 1 กล่องก็จะทานได้เลย 1 เดือนนะคะ ดูแลดวงตาวันละ 40 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนใครที่มีปัญหานะคะแสบคันเคืองตาน้ำตาไหลต้อเนื้อต้อกระจกนะคะ หรือกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ในการดูแลดวงตาอยู่นะคะ ก็โทรเข้ามาปรึกษากับเจี๊ยบตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นเคยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ
มืดเลยอ่ะเหมือนกับบอดไปเลยอย่างเงี้ยทีแรกอะนะครั้งแรกเลย
มืดเลยอ๋อ เหมือนกับบอดเลยครั้งแรกก็คือเป็นอย่างนั้นแล้วพอมาทานเช้าสองเย็นสองอาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆกี่กล่องคะถึงจะสามารถเริ่มจากแบบเห็นแสงแววแววมาเลยที่สามารถมองเห็นผู้คน
อืม เริ่ มดีขึ้นเรื่อย ประมาณ7 กล่อง
7กล่อง ก็คือเดือนกว่าๆ
ค่ะ7 กล่องค่ะ
นะคะ ก็คือ
เช้าสองเย็นสองอ่ะทีแรกครั้งแรกเลยนะก็ขอให้คนที่เป็นต้อเนี่ยมองไม่เห็นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะในสายตานะฮะถ้ามองไม่เห็นนะมืดหรือมัวนะขอให้มาซื้ออันนี้ฉันนะเนี่ยมาฉันอันนี้มากินอันเนี้ยแล้วจะดีขึ้นจะหายเพราะว่าแม่ชีอ่ะ
อืมมา
ได้กับตัวเอง
มันจะมีจุดดำๆคล้ายๆมาบังอยู่ในดวงตาเรา แล้วก็มามองเพ่งไปนานๆมันเหมือนมีใยแมงมุมอยู่ในสายตาเรา ทำให้เรารำคาญมากไปใช้ดีคอนแทคครับ ปรากฏว่า ไอ้ความที่เป็นจุดดำๆแล้วก็ใยแมงมุมเนี่ย มันก็หายไป ดีคอนแทคนี้ทำให้เราชัดเจนดีขึ้นเพราะดีตาเราดีขึ้นเพราะดีคอนแทคครับ